มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่นำเสนอต่อเนื่องไม่ได้เพราะพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยฝากเอาไว้นะครับคดีฝรั่งเตะหมอคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับที่ภูเก็ตที่คลับคล้ายคลับคลาว่ามันจะเป็นแค่ ไฟลามทุ่งหรือเปล่าก่อนหน้านี้เพิกถอนวีซ่าของนายเดวิดไปแล้วนะครับแต่เขายังต้องอยู่ในประเทศไทยเพราะคดีทำร้ายร่างกายคุณหมอยังไม่ยุตินะครับแต่ข่าวสารล่าสุดในการทำสำนวนคดีจนมาถึงตอนนี้นะครับผ่านมาเป็นเดือนแล้วมั้งครับคุณผู้ชมมีรายงานข่าวนะครับว่าอาจจะมีการเปลี่ยนข้อกล่าวหานายเดวิดนะครับเป็นข้อกล่าวหาที่เบาลงเนี่ย จริงหรือเปล่าสังคมก็กำลังจับตาดูอยู่นะครับวันนี้เราไปพบกับคุณหมอที่โดนฝรั่งเตะเข้าที่ด้านหลังก็คือคุณหมอปายนะครับบอกว่าตอนนี้ได้ปรึกษากับคุณพ่อกับทนายเตรียมยื่นฟ้องคู่กรณีเพิ่มเติมในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 295 ผู้ใดทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายจิตใจต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับนอกเหนือจากข้อหาที่พนักงานสอบสวนจะฟ้องเป็นคดี 391 นะครับนั่นก็คือผู้ใดใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นโดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายและก็จิตใจต้องระวังโทษไม่เกิน1เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับเพราะว่าล่าสุดอัยการยื่นฟ้องต่อศาลไปแล้วคือถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆเนี่ยข้อหามันอ่อน หมอปายกับคุณพ่อเนี่ยต้องการฟ้องเองนะครับ ไม่ผ่านกระบวนการยุติธรรมปกติแล้วนะครับเพราะอยากได้มาตรา 295 มากกว่า 391 ลองฟังดูครับ
อยู่เดียนก็มีแบบเจ้าหน้าที่ยุติธรรมอะค่ะ6 คนก็คือเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะขอคุยด้วยเขาก็ถามหนูว่าหนูเจ็บหรือเปล่าหนูก็บอกว่าอ๋อก็เจ็บเขาถามว่าตอนนี้ยังเจ็บอยู่ไหมผมก็แบบบอกว่าอ๋อตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วไม่ได้เจ็บแล้วอะไรเงี้ยมีความกังวล ว่าแบบเรื่องความปลอดภัยอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาว่าดูสำนวนแล้วนะตำรวจส่งฟ้อง295มาผู้ใดกระทำก็คือแบบมันกระทำอันตรายอะไรเงี้ยค่ะส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจก็บอกว่าแต่เขาว่าดูสำนวนแล้วมันดูเป็น391เหมือนโดนทำร้ายแต่ว่าไม่กระทบทางร่างกายและจิตใจ แล้วทีนี้เขาก็ถามว่าถ้าส่งฟ้องแบบ391ไปจะโอเคไหมแล้วก็เห็นว่ายื่นไปกับชั้นศาลไปแล้วค่ะตอนนี้ก็คุยกับคุณพ่อกับทนายอะไรเงี้ยค่ะก็คือคิดว่าน่าจะต้องยื่นฟ้องเองในเรื่องของคดี295ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือต้องฟ้องเองนะครับเพราะว่าข้อกล่าวหาเนี่ยมันอ่อนลงไปคนไทยก็ตั้งคำถามว่ามันอ่อนลงไปเนี่ยด้วยเหตุผลอะไรกันแน่แต่คุณพ่อเนี่ยโกรธมากนะผมใช้คำนี้เลยนะครับคุณพ่อของหมอปายคนนี้แหละนั่นก็คือคุณพ่อเกษมจันดำนะครับออกมาประกาศเลยนะครับว่าเป็นเจ้าหน้าที่กระบวนการยุติธรรมอย่าทำตัวเป็นจุดๆๆโอ้โหนะ ผมอ่านได้ไหมคุณผู้ชมไหนก็นะ ที่เลียเท้าอาชญากรต่างชาติ ฝากถึงกระบวนการยุติธรรมจะยื่นฟ้องเองแล้วแต่ศาลจะพิจารณาอย่างไรถ้าศาลให้เวลาไต่สวนมูลฟ้องเราก็จะยื่นมาตรา 295 ตามเดิมเพื่อจะได้ไปประกอบกันในชั้นศาลแล้วก็อยากฝากไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยโดยเฉพาะคนภูเก็ตเพราะวันนี้ลูกสาวต่อสู้มานานเหนื่อยเคร่งเครียดยืนยันต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีเท่าเทียมคนอื่นๆในโลกฝากพี่น้องชาวภูเก็ตดูแลลูกสาวด้วยเพราะเธอได้รับการกระทบกระเทือนทางด้านจิตใจอย่างมากเลยครับ
ศาลให้เวลาในเรื่องการไต่สวนแต่ว่าอัยการบางคนเนี่ยทำตัว เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะ ที่เลียเท้าอาชญากร ต่างชาติ ผมคิดว่าบางคนเนี่ยไม่ควรทำอย่างนี้ ผมคิดว่าเรื่องนี้เราจะมีการยื่นฟ้องเองก็มาแล้วแต่ว่าทางศาล จะพิจารณาอย่างไงถ้าศาลให้เวลาในเรื่องการไต่สวนมูลฟ้องเราก็จะยื่น295ตามเดิมเพื่อจะได้ไปประกอบกันในชั้นศาล ฝากพี่น้อง คนไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนภูเก็ตซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ฝากช่วยดูแลลูกสาวผมด้วย ต่อสู้มาก็ไม่ได้เพื่ออะไรแม้เราจะต้องเหนื่อยจะต้องเคร่งเครียด ในการต่อสู้ครั้งนี้แต่ว่าเรายังยืนยันเหมือนเดิมต่อสู้เพื่อพี่น้องคนไทยให้มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกับคนอื่นๆในโลกฝากพี่น้องชาวภูเก็ตช่วยดูแล คุณหมอปายหมอตาลดาวด้วยเพราะว่า เธอ กดดันมาก มีความกระทบกระเทือนทางจิตใจมาก
คุณผู้ชมครับมีรายงานข่าวล่าสุดของบิ๊กโจ๊กกับลูกน้องตำรวจคนสนิทนะครับอยู่ที่สน.เตาปูนเนี่ย เข้ามาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพนะฮะ โอ้โหนะครับมากันเป็น10เลยนะครับ เพราะว่าถูกออกหมายจับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยดูแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวทีมข่าวเขากำลังจะส่งข่าวมานะครับว่าสถานการณ์ล่าสุดที่นั่นเนี่ยเป็นอย่างไรหัวจะปวดเลยวันนี้ยุคนชนข่าวนะครับภูเก็ตก็สำคัญเตาปูนก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับขอกลับมาที่ ภูเก็ตอีกรอบหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับคือคุณพ่อเนี่ยก็บอกว่าให้กำลังใจหมอปายด้วยที่โดนฝรั่งเตะหลังนะครับบอกว่างานนี้ต้องฟ้องเองมาตรา 295 เราก็เลยไปสอบถามจากสสในพื้นที่ว่าจะเข้ามาติดตามช่วยเหลือกันอย่างไรนั่นก็คือคุณเฉลิมพงษ์แสงดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดภูเก็ตนะครับบอกว่าข้อหาที่มันอ่อนลงไปณขณะนี้รู้สึกเหมือนกันกับหมอและก็คุณพ่อ ว่าเจ้าหน้าที่พยายามทำให้สำนวนมันอ่อนหรือเปล่าช่วยเหลือกันหรือไม่วันนี้ตนร่วมประชุมกับคณะอนุกรรมการท่องเที่ยวกรณีที่ชาวต่างชาติเกเรได้ถามถึงอย่างกรณีของเดวิดท่านผู้ว่าชี้แจงนะครับว่าเพิกถอนวีซ่าไปแล้วส่วนสำนวนคดีก็ส่งไปที่ศาลเราต้องไปไล่ตั้งแต่ต้นสำนวนนะครับว่าการทำร้ายร่างกายเป็นโทษหนักแต่ทำไมรูปคดีถึงออกมาในแนวทางที่อ่อนแล้วก็เป็นแค่ละหูโทษนะครับสสเฉลิมพงษ์ยังบอกด้วยนะครับว่าอยากให้หลายๆท่านช่วยกันติดตามอย่าให้เรื่องมันเงียบนะครับอยากให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการกำกับดูแลสตช.ที่เข้ามาอาศัยในพื้นที่ฝรั่งต้องคำนึงถึงความสงบเรียบร้อยตระหนักถึงความปลอดภัยและความสงบสุขของคนไทยในพื้นที่เป็นหลักครับ
คดีนี้มันกระทบกระเทือนใจทั้งคุณหมอกระทบกระเทือนใจคนไทยที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทยนะครับก็อยากให้ทุกท่านเล็งเห็นคนไทยนะครับไม่ใช่ ชาวต่างชาติมาเกะกะเกเรนะครับแล้วก็ใช้อำนาจเงินมาทำให้คดีพลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ยอยากให้ กฎหมายไทยมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความน่าเชื่อถือทำอะไรหรือปฏิบัติหน้าที่ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับทำงานอย่างตรงไปตรงมานะครับ นึกถึงหัวอกความเป็นมนุษย์นะครับซึ่งวันนี้ ไม่ใช่ลูกหลานท่านหรือไม่ใช่ญาติท่านวันใดวันหนึ่งถ้าเป็นลูกหลานท่านหรือเป็นญาติท่านโดนกระทำอย่างนี้บ้างนะครับผมก็อยากจะฝากและก็สื่อสารไปยังเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนะผมก็เข้าใจว่าภารกิจของท่านก็เยอะแต่ก็ขอให้ปฏิบัติหน้าที่โดยความชอบแล้วก็ตรงไปตรงมาครับ